สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตลูกแมวนะคะ ตั้งแต่คลิปที่แล้วที่เราถ่ายทำไป ตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าวันได้แล้วนะคะ อืม แล้ววันนี้เราจะมาตั้งชื่อให้ลูกแมวกัน ว่าจะชื่ออะไรบ้าง จริงๆก็คิดไว้แล้วแหละ ว่าจะให้ชื่ออะไร พอดีมันมีหลายตัวไงเลยจะเอาชื่อง่ายๆ ให้เป็นชื่อพวกผลไม้หรือว่าต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อึ๊บ รอบที่แล้วที่เราถ่ายทำไปนะคะ แม่มันก็คาบว่อนทั่วบ้านเลย แล้วมันก็เอาไปไว้ในห้องนอน แต่ทนกลิ่นไม่ไหว ก็เลยเอาทำกรงให้มันแหละ ดูตามในเน็ตแบบใหญ่เลย แล้วมันก็ไม่อยู่อีก ก็คาบมาไว้หลังบ้านอีกทุกคน ดูวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่า มันจะชื่ออะไรบ้าง ตัวนี้นะคะเป็นตัวสีขาว ดูในเน็ตมา เขาบอกวิธีการดูตัวผู้กับตัวเมีย เพราะจริงๆเราก็ไม่รู้ เราก็เลยไป search มา แต่เขาบอกว่าถ้าเป็นตัวผู้ รู รูฉี่อะกับรูขี้มันอะจะอยู่ห่างกัน เพราะว่าตอนเล็กอะมันยังไม่มีไข่ใช่ปะ ถ้าโตไปมันจะเว้นพื้นที่ให้ไข่มันงอก ถ้าเป็นตัวเมียรูฉี่กับรูขี้มันอะจะอยู่ติดกัน แสดงว่าตัวนี้มันต้องเป็นตัวเมียแน่ๆเลย เพราะว่ามันอยู่ติดกัน ตัวนี้นะคะจะเป็น เนี่ยเห็นไหม เขาแบบไม่มีลายเลย สีขาวหมดเลย แล้วตาน้องสีฟ้าด้วย ทุกคนดู น้องตาสีฟ้า ตัวนี้จะตัวโตกว่า ตัวนี้ให้ชื่อมะลินะคะ เพราะว่าน้องเขาขาวล้วนเนาะ ชื่อมะลิ โอเค ตัวนี้สรุปว่าเป็นตัวเมียตัวที่หนึ่งน้องมะลิ ตัวที่สองแทนสีขาวอีกแล้ว แต่ว่าตัวนี้จะมีจุดตรงนี้ เห็นไหม นิดนึงสีดำ ตัวนี้น้อง อุ๊ย น้องน้องน้อง เห็น ตัวนี้น้อง ทำไมข้างหนึ่งตาสีเทาอีกข้างหนึ่งตาสีฟ้า เนี่ย ไหนดูดู แป๊บหนึ่งนะคะ ตัวนี้มันอยู่ติดกันอีกแล้ว เป็นตัวเมียแน่นอน อ่า ตัวนี้ให้ชื่อน้องมะขามนะคะ เพราะว่ามันมีจุดตรงนี้ <laughs> คิดว่ามันเหมือนมะขามมั้ง ก็เลยให้ชื่อมะขาม
เอาละแม่มันมาอีกแล้ว
แม่มันมาแล้วค่ะ คุณเอาไว้ดูหน่อย
เราต้องเร่ง
ต้องเร่งแล้วนะคะ เพราะว่าแม่มันมาเดี๋ยวแม่มันจะคาบลูกไป
ตัวเมียสองแล้ว
ตัวเมียสอง เฮ้ย ตัวนี้มันอยู่ห่างกันทุกคน ตัวนี้มันเป็นตัวผู้
อ่าตัวผู้
เย่เย่เย่
อ๋อ
ตัวนี้สีขาวล้วนเหมือนกันเห็นไหม
ชื่ออะไร
น่ารักจริงเลย ไอ้น่ารักเลย ไอ้ตัวเล็ก ตัวนี้มันตัวเล็กกว่าเพื่อนเลยนะ ไหนดูหน่อยดิ ไอ้ตัวเล็กตาสีเทา ตัวนี้ให้ชื่อน้องมะยมนะคะ เพราะว่ามันตัวเล็กกว่าเพื่อนเลย มะยมดอง สรุปว่ามะยมเป็นตัวผู้ตัวแรกของเรา มะยมครับ เอาไปมะยมเป็นตัวผู้ แล้วก็มา น้องดำนะน้องดำ <laughs> จริงๆน้องไม่ได้ชื่อดำนะน้องชื่อเฉาก๊วยดีกว่าเอาเป็นว่าชื่อเฉาก๊วย ดูดิน้องดำหมดเลย
อ่าคาบไปอีกแล้วอ่ะรีบถ่ายแล้ว
วับไว้ มันคาบลูกมันไปแล้วค่ะทุกคน
อ่า อ่าตามสบาย
เฮ้ยตัวนี้มันเป็นตัวเมีย น้องเฉาก๊วยเป็นตัวเมีย
อ๋อ เมียสามเมียสามแล้ว
สามตัวแล้ว
เอาตัวสุดท้ายขอตัวผู้บ้างเลย
ตัวสุดท้ายแล้วค่ะน้องตัวนี้ขนมันฟูกว่าเพื่อนเลยแล้วมันก็ตัวโตกว่าเพื่อนดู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 
อืม
เมียว ทุกคนดูดิ ตัวเนี้ย ตัวจริงๆตัวเนี้ยจะไม่ค่อยร้องนะคะตัวเนี้ย อ่ะ <laughs> วันนี้ทำไมร้องคะ
อืม
ตัวนี้มันไม่เหมือนลูกแมวอะมันเหมือนลูกหมาจังเลยตัวเนี้ยดูดิมันเป็นลายขาวสลับดำนะคะ ดูเจ้าปุกปุยตัวนี้มันตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยไอ้เต้าอ้วน ตัวนี้ให้ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะจำไม่ได้
ขนุน
ชื่อเออชื่อน้องขนุนเพราะว่ามัน
สรุปแล้วตัวผู้ตัวเมีย
<laughs> มันอ้วนท้วนสมบูรณ์
อะ
ตัวผู้ตัวเมียแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งดูก่อน
ดูก่อน เผื่อไม่มีโอกาสได้ดู นะมันเอาไปอีกแล้วเออ
ขนุนเป็นตัวผู้ เย่เย่เย่น้องขนุนเป็นตัวผู้ครับ
อ่ะเอาลูกแมวมามันเข้าไปในห้องอีกแล้ว เอามาไว้ที่เดิมดีกว่า
เออมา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  ปัดโถจับไม่ได้ออกไว้ค่ะไปไหนแล้ว
อื มเอาไว้หลังบ้านดีกว่า
มาแล้ว
อ่ะเอาไปเข้าไปที่เดียวมันนะ
แล้วอีกตัวหนึ่งไปไหน
มาเข้าไปไว้ตรงนั้นละเอาไปเอาไปไว้ที่เดิม
โอ้ย ไปไปไปเลยไปเข้าไปอยู่เลยทั้งแม่ทั้งลูกไปเลย
อืม ดีกว่าให้อยู่ในห้องมัน
ไปแล้วไป
อ่ะ อืม
ค่ะ
ไปอยู่ที่เดียว
ไปอยู่ที่เดิมเลยค่ะ
อืม
อ่ะ
เอาคืน
อะไรค่ะ
ตาม
คืนค่ะคืนค่ะ
<laughs>
คืนค่ะสรุปแล้วนะคะวันนี้จากลูกแมวห้าตัว